วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในแนวทางประมาณว่า เฮ้ย ทำไมบางคนดูฮวงจุ้ย ทำไมบางคนดูดวง <coughs> จริงๆแล้วการดูดวงกับดูฮวงจุ้ย มันคือโหราศาสตร์ในส่วนเดียวกัน แต่ว่า แต่ว่า ต้องใช้ให้ถูกจุดนะครับ คำว่าใช้ให้ถูกจุด เช่น ลักษณะคน ถ้ายกตัวอย่างว่าทำธุรกิจอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องออกไปพบปะผู้คน ไม่ต้องทำอะไรอยู่ก็ตาม ตัวฮวงจุ้ยตัวบ้านเป็นสิ่งสำคัญ อันดับต้นๆเลย เพราะคุณใช้บ้านเป็นที่ตั้ง นะครับ เอ่อ คุณใช้บ้านเป็นที่ตั้ง คุณใช้บ้านเป็นที่ตั้ง แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณต้องออกไปข้างนอกไปพบปะผู้คน คุณอาจจะใช้ดวงมาช่วยได้ ช่วยตรงไหนครับ ช่วยตรงที่ว่าสมมติว่าเวลาเราจะไปพบปะคนคนนี้ เออ นะ เราจะต้องรู้ก่อนแล้วว่า ดวงเราวันนี้เหมาะกับเขาไหม ถ้ารู้นะ ถ้ารู้ แต่ถ้าไม่รู้ก็ดูของตัวเราเองว่าวันนี้ที่เราจะไปเนี่ย ฝนฟ้าดีไหม อย่างที่เขาบอกว่าทำไมดูฝนฟ้าอากาศด้วยเวลาจะไปพบปะใครจะเวลาจะไปพูดคุยกับใคร เราต้องดูจากฝนฟ้าอากาศด้วย ถ้าฝนตกก็อาจจะเป็นไปว่าไปคุยธุรกิจแล้วอาจจะไม่ดีก็ได้ เพราะว่าเขาก็อาจจะยังไม่อยากคุยกับเราในตอนฝนตกตก เปิดเปิดเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ย อ่า อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่พยายามจะดึงไมค์เข้ามาหา ให้ได้มากที่สุด ทำไมไมค์วันนี้เบานะ จริงๆแล้วไมค์วันนี้ไม่น่าเบานะ ก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวบ้านของเราเนี่ย เป็นส่วนเป็นส่วนหนึ่ง ถึงยังไงคุณไปประกอบธุรกิจมาแล้ว คุณไปคุยธุรกิจจบมาแล้ว คุณก็ยังต้องกลับบ้านอยู่ดี นั่นก็เลยเป็นว่าแนวทางการทำธุรกิจของเราเนี่ยเริ่มต้นจากตัวบ้านก่อน คืนนี้คุณกลับบ้าน พรุ่งนี้คุณต้องคิดแล้วว่าพรุ่งนี้คุณจะไปขายของที่ไหน จะไปตลาดไหน จะไปซื้อของที่ไหน จะกลับบ้านมากี่โมง คุณต้องคิดแล้ว สิ่งหนึ่งที่คุณคิดได้ก็คือคุณอาจจะออกไปทำธุรกิจที่ไหนก็ได้ นะครับ คุณอาจจะออกไปทำธุรกิจที่ไหนก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องกลับบ้านคุณอยู่ดี นั่นก็คือ บ้านหลักและคือบ้านประจำของคุณ นะ อ่านั่นนั่นก็คือบ้านบ้านหลักและคือบ้านประจำของคุณ สิ่งหนึ่งอย่างที่ผมบอกว่า ผมอยากให้คุณทุกคนน่ะหลายๆคนฟังแล้วก็คือไปปรับบ้าน ปรับบ้านเพราะอะไร นั่นก็คือส่วนหนึ่งของที่คุณจะมีฐานและกำลังใจและความมั่นใจในการประกอบธุรกิจ ถ้าคุณบอกว่าบ้านเราดีแล้ว บ้านจะช่วยส่งเสริมให้เราเหมือนเป็นตัวผลักดัน เรือแข็งแรงผลักดันให้คุณไปถึงน่านน้ำที่มันมีปลาเยอะ คุณก็จับปลาได้เยอะ แต่ถ้าเรือมันไม่แข็งแรงมันไปถึงไปไม่ถึงน่านน้ำนั้นน่ะ คุณจะทำยังไงอ่ะ คุณก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี นะ ต่อให้คุณเก่งแค่ไหน คุณตกปลามืออาชีพเลย แต่คุณไปถึงแล้ว คุณไม่มีคู่มือหรืออุปกรณ์ในการตกปลา คุณก็จับปลาไม่ได้อยู่ดี ใช่ไหมครับ แสดงว่าความเก่งของมนุษย์ยิ่งเก่งเท่าไหร่นะ ยิ่งมีบ้านที่ดีเท่าไหร่ ก็ยิ่งส่งผลให้ตัวเราเองประสบความสำเร็จได้ไวเท่านั้น แต่ถ้าคุณเก่ง แต่ว่าตัวช่วยของคุณไม่ดี คุณก็อาจจะต้องลงแรงมากกว่าคนอื่นเขา นะครับหลายๆอย่างแค่วันนี้คือพูดเป็นแนวแนวแนวให้ให้ข้อคิดนิดนึงเพราะว่าหลายคนเขาก็บอกว่าเอ่อดูดวงกับดูฮวงจุ้ยยังไงดีกว่าสำคัญกว่าจริงๆสำคัญทั้งคู่ครับสำคัญทั้งคู่เพราะว่าบางคนดวงตกฤกษ์ยามไม่ดีวันนี้ไปคุยกับใครก็จะเอ๊ะทำไมไปคุยกับใครแล้วรู้สึกว่าหลายคนหงุดหงิดนะครับหลายคนหงุดหงิดหลายคนคุยกับเราแล้วเออทำไมไม่ถูกไม่อยากคุยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นวันนั้นในช่วงของฤกษ์ยามของเราเป็นเป็นฤกษ์ยามที่ชงกับคนอื่นเขาก็เป็นไปได้นะครับไม่งั้นเขาจะมีฤกษ์ยามว่าเฮ้ยวันนี้ฤกษ์ยามดีวันนี้ฤกษ์ยามดีหรือที่อาจารย์เพิ่งจะโพสต์ไปเมื่อเช้าก็เป็นฤกษ์ยามที่ดีของเดือนหน้าของเดือนพฤษภานะครับนั่นทำไมเขาต้องดูฤกษ์ยามเพราะว่าเขาจะดูว่าอันนี้เป็นฤกษ์ยามกลางที่สำหรับดีสำหรับทุกๆคนเลยไม่เฉพาะดีสำหรับใคร นะครับนั่นก็คืออีกแนวความคิดหนึ่ง แต่ว่าอย่างที่ผมบอกแล้วว่าทุกอย่างควบคู่กันฮวงจุ้ยคือพลังหยิน นะครับการดูดวงก็คือพลังหยางคือการที่คุณต้องออกไปเผชิญกับเขาก็เหมือนกับที่อาจารย์พูดอะต่อให้คุณจัดบ้านดีแค่ไหนแต่ถ้าคุณไม่ออกไปทำธุรกิจกับใครเขาเลยคุณอยู่บ้านเฉยๆคุณไม่ออกไปทำธุรกิจกับใครเขาคุณจะประสบความสำเร็จได้ยังไง นะครับ โดยในสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ย นะครับในสถานการณ์ปัจจุบันนี้อย่างที่ผมบอกว่าเรื่องโควิดก็มาจริงๆแล้วมันคือกฎของธรรมชาติอยู่แล้วไม่มีมนุษย์คนไหนหรอกครับที่สามารถเอาชนะธรรมชาติได้ผมบอกได้เลยไม่มีมนุษย์คนไหนที่เอาสามารถเอาชนะธรรมชาติได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยเขาเขาเขาบอกว่ามันส่งผลตามที่เราทำเราทำยังไงได้อย่างนั้น เขาเขาเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดไหมว่าเราทำยังไงได้อย่างนั้น